ความเป็นจริงแห่งจิตสำนึก ห้า ดี ขั้นตอนแห่งการเปิดเผยนี้ มุ่งเน้นไปที่การเปิดโปง โดย Ascension LightWorker Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ถึงกลุ่มนักรบแห่งแสงสว่าง ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ ธันวาคม โอบกอดความศักดิ์สิทธิ์ และโชคชะตาของเราในความเป็นจริง แห่งจิตสำนึก ห้า ดี ขั้นตอนแห่งการเปิดเผยนี้ มุ่งเน้นไปที่การเปิดโปง การเปิดเผยทางจิตวิญญาณระดับใหม่ ความถี่ของดาวเคราะห์ที่ไม่เหมือนใครเหล่านี้ เปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของเรา เพื่อให้สอดคล้องกับระดับการสั่นสะเทือนใหม่ ของประสบการณ์การขึ้นสู่สวรรค์ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นประตูศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานขยายตัวเร่งปฏิกิริยา ช่วยเหลือผู้ขึ้นสู่สวรรค์ ให้เข้าสู่การสั่นสะเทือนใหม่ของโลก ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นี้ เป็นเดือนแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ที่ทรงพลัง และเร่งรีบ ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ได้เตรียมพร้อม ในทุกระดับ เพื่อรวบรวมการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของโลก ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ กำลังก้าวเข้าสู่ประสบการณ์ พลังงานโลกใหม่ สำรวจดินแดนที่ไม่รู้จักอีกครั้ง พุธโคจรถอยหลัง การใคร่ครวญคิดนอกกรอบ มองสิ่งต่างๆในมุมมองใหม่ วางแผนอนาคต ทำงานกับรายละเอียด การสื่อสารที่ผิดพลาด ปัญหาทางเทคโนโลยี ความล่าช้าในการเดินทาง หรือแผนการเปลี่ยนแปลงกลางอากาศ การโคจรถอยหลังของดาวพุธในปัจจุบัน เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม นำมาซึ่งความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น และชั่วคราว การเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้น และความท้าทาย สองสัปดาห์ก่อนและหลัง วันที่รุนแรงที่สุด การโคจรถอยหลังของดาวพุธ เกิดขึ้นเมื่อดาวเคราะห์ ดูเหมือนจะเคลื่อนที่ถอยหลัง เนื่องจากการเคลื่อนที่ช้ากว่าโลก ในช่วงเวลานี้ เราสามารถคาดหวังถึงการหยุดชะงักในการสื่อสาร การเดินทางและการค้าขายได้ การโคจรถอยหลังของดาวพุธ จะเน้นปัญหาต่างๆกับผู้อื่นเสมอ มันเตือนเราว่า เมื่อผู้คนที่จะออกจากชีวิตเรา มันไม่ได้สะท้อนถึงข้อบกพร่อง หรือแง่ลบโดยเนื้อแท้ในนามของเรา มันหมายความว่าการจัดตำแหน่งและความเข้ากันได้ ระหว่างความถี่พลังงานได้เปลี่ยนไปแล้ว นี้เป็นเหตุการณ์ปกติในการขึ้นสู่สวรรค์ พายุสุริยะ การกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่รุนแรง อาการทั่วไป ความปรารถนาที่จะล้างพิษ ทำความสะอาด และปลดปล่อยสิ่งเก่า สัญชาตญาณที่สูงขึ้น ความอ่อนไหวอย่างมาก ข้อมูลเชิงลึก ปวดศีรษะจากความดัน การแพ้ ปัญหา ไซนัส เจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อย อาการปวดหู ระดับพลังงานต่ำ รู้สึกหน้าแดง อาการคล้ายไข้หวัด กระสับกระส่ายนอนไม่หลับ อ่อนเพลีย ฝัน สดใส ความสามารถในการแสดงออกอย่างรวดเร็ว รู้สึกพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง ทุกคนอยู่ในระดับจิตสำนึก และพลังงาน ลายเซ็นการสั่นสะเทือนของตนเอง พวกเขาอยู่ในเส้นทางของตนเอง และจะดึงดูดความชอบภายในของพวกเขา การยอมรับความเข้าใจนี้ จะช่วยสร้างพื้นที่สำหรับการเชื่อมต่อ และความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกันใหม่ๆ ที่สันพ้องกับเส้นทางและความถี่ จิตสำนึกในปัจจุบันของคุณ เมื่อเราขึ้นสู่สวรรค์ เราจะไม่ได้พบกับผลกระทบ หรือได้รับอิทธิพลเชิงลบ จากดาวเคราะห์ที่ถอยหลังเข้าคลอง อันที่จริงแล้ว พวกมันช่วยผู้ขึ้นสู่สวรรค์ ในการขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์ ช่วยให้พวกเขาประเมินการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นภายใน การโคจรถอยหลัง ช่วยให้จิตวิญญาณที่วิวัฒนาการตื่นขึ้นในสถานการณ์ในชีวิตที่ไม่ตอบสนองวัตถุประสงค์ที่สูงกว่าอีกต่อไป การเดินทางโคจรถอยหลังของดาวเคราะห์ช่วยเราในการเดินสายกระบวนทัศน์ที่มีอยู่ใหม่ ช่วงเวลาโคจรถอยหลังยังสามารถเพิ่มความซบเซาและรู้สึกแขวนลอยอยู่ในช่องว่างชั่วขณะหนึ่ง ในช่วงเวลานี้การประมวลผล การชำระล้าง การปลดปล่อย การปรับเทียบใหม่เกิดขึ้น อาจรู้สึกเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างรุนแรงเกิดขึ้น และคุณไม่สามารถย้อนกลับไปมองสิ่งต่างๆ เหมือนเดิมได้อีกต่อไป เมื่อเราทำงานร่วมกับพลังงานของดาวเคราะห์อย่างมีสติ เราก็จะสอดคล้องกับจุดประสงค์ร่วมกัน การขึ้นสู่สวรรค์ และวิวัฒนาการ ดาวเคราะห์รวบรวมจิตสำนึกของตนเอง และมีวัตถุประสงค์หลายแง่มุม เหมือนที่เราทำทุกสิ่งบนโลกใบนี้ มีไว้เพื่อช่วยเหลือเรา และช่วยเหลือในทุกสิ่งที่เรากำลังเป็น สำหรับดาวเคราะห์ที่ขึ้นสู่สวรรค์นี้ เงา Pre และ Post Retrograde หรือที่เรียกว่า Retro Shadow เป็นโอกาสในการเตรียมตัว พลังงานโคจรถอยหลังของดาวพุธนำมาซึ่งความรู้สึกที่จะมีสติมากขึ้น และเพื่อช่วยในการพัฒนาการควบคุมตนเอง ผู้ขึ้นสู่สวรรค์จำนวนมากกำลังรื้อถอนพลังงาน การก่อวินาศกรรมภายในแบบเก่า เพื่อยกระดับและเสริมสร้างความก้าวหน้าในการขึ้นสู่สวรรค์ของพวกเขาในเดือนธันวาคม มีการมุ่งเน้นไปที่ความสมดุลของพลังงาน การจัดตำแหน่งสำหรับการเข้ารหัส พลังงานโลกใหม่ และเป็นตัวแทนของการเริ่มต้นใหม่ เดือนนี้มีวันผ่อนท่าน พลังงานอันทรงพลัง รวมถึงวันที่เป็นตัวเลขที่ตรงกัน พลังงานเหล่านี้กำลังรวมเส้นเวลาของโลก ปลดปล่อยความเชื่อเก่าๆที่ล้าสมัย และแสดงการเปลี่ยนแปลงพลังงาน สู่ดินแดนทางกายภาพ เหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ สิบสอง สิบสอง Cosmic Gateway of Ascension ซึ่งเป็นประตูสู่มิติที่สูงขึ้น ที่เชื่อมโยงเรากับศูนย์กลางจักรวาล และดวงอาทิตย์กลางที่ยิ่งใหญ่ ธันวาคม นำมาซึ่งพลังงานที่มีประจุสูง และกระฉับกระเฉง ธรรมชาติแห่งการเปลี่ยนแปลงของความกตัญญู ช่วยเพิ่มแง่มุมต่างๆ เปลี่ยนสิ่งที่เรามีให้เป็นความพอเพียง และความอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนการปฏิเสธเป็นการยอมรับ เปลี่ยนความโกลาหลเป็นระเบียบ และเปลี่ยนความสับสนเป็นความชัดเจน การอยู่ในความกตัญญูอย่างสม่ำเสมอ และทุกวันช่วยยกระดับการขึ้นสู่สวรรค์อย่างมาก การแสดงออกถึงสิ่งนี้จะเสริมสร้างค่านิยมหลักภายใน ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความซื่อสัตย์ ความยืดหยุ่น ความอดทน ความแข็งแกร่ง อธิปไตย ความกตัญญู เปิดประตูสู่การไหลเวียนของพลังงานที่เพิ่มขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์ทางการเงินเท่านั้น มันมีอยู่ในหลายรูปแบบ เราประสบกับความอุดมสมบูรณ์ในความรักของผู้สร้าง และทรัพยากรมากมายบนโลกของเรา รวมถึงอากาศ น้ำ ธรรมชาติ และชีวิตในรูปแบบต่างๆ โลกหรือไกอา มอบพรมอันอุดมสมบูรณ์ของมหาสมุทร แร่ธาตุ พืชพันธุ์ ดอกไม้ อาหาร สัตว์ และสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก ดาวเคราะห์ของเรา หล่อเลี้ยงและจัดหาให้เราอย่างต่อเนื่อง เน้นย้ำถึงความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่รอบตัวเรา ในการดำรงอยู่ของเรา การสั่นสะเทือนของเดือนธันวาคม รวบรวมพลังแห่งคำมั่นสัญญา ช่วยให้เราเผยศักยภาพที่สูงขึ้นของเรา ในอนาคตอันใกล้นี้ หมอกแห่งความสับสนสำหรับหลายๆคน กำลังสลายไป และละลายจากโครงสร้างภายในในที่สุด และนี่เป็นการปูทางสำหรับความชัดเจนในระดับที่สูงขึ้น ที่จะเกิดขึ้นในความเป็นจริง ที่มีการสั่นสะเทือนสูงขึ้น การเปิดใช้งานเส้นเวลาของพระคริสต์กำลังเปิดใช้งานในหลายๆด้าน พวกเขาสนับสนุนการเกิดขึ้นของการตื่นรู้ร่วมกัน ความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออกของตัวตนที่สูงขึ้น การรวบรวมระดับต่อไป ในผู้ขึ้นสู่สวรรค์ พลังงานกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นในขณะนี้ เนื่องจากการตื่นรู้และการเปลี่ยนแปลงร่วมกัน เร่งและกระเพื่อมผ่านโลกใบนี้ ผู้ที่มีจิตสำนึกห้ามิติ ยอมจำนนอย่างสมบูรณ์ต่อการเปิดเผยระดับโลกและจักรวาล ในขณะที่แสดงให้เห็นถึงศูนย์รวมของความเห็นอกเห็นใจ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การมุ่งเน้นการจัดตำแหน่ง มีบทบาทมากที่สุดในชีวิต ที่มีสติสัมปชัญญะของโลกใหม่ การแสดงออกที่แท้จริงของตนเอง จะกระตุ้นศูนย์รวมอธิปไตย ในช่วงเส้นทางการเปลี่ยนแปลงนี้ระยะของการเป็นอยู่ สามารถกระตุ้นกิจกรรมไทม์ไลน์ที่มีอยู่ ผู้ขึ้นสู่สวรรค์ในขณะนี้ ยอมรับการตระหนักรู้ในตนเองอันศักดิ์สิทธิ์ การขึ้นสู่สวรรค์ มีความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่า บุคคลที่ขึ้นสู่สวรรค์ สามารถอดทนต่อพลังงานโลกที่เปลี่ยนไปได้ โดยรู้ว่ามันอาจจะอึดอัดสำหรับตัวตนของมนุษย์ และประสบการณ์ การเปลี่ยนแปลงกำลังสร้างมนุษย์คนใหม่ ที่มีความสามารถในการสัมผัสกับการเชื่อมต่อใหม่ที่สมบูรณ์ กับจิตสำนึกแห่งแหล่งที่มาอันบริสุทธิ์ โดยยึดเหนี่ยวความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไว้ ในอาณาจักรแห่งจิตสำนึกทั้งหมด ในการรับใช้การขึ้นสู่สวรรค์ที่เปี่ยมด้วยความรักและอุทิศตน โดยสรุป เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลัง พลังงานเข้มข้นจากพายุสุริยะ และประตูมิติ สิบสอง สิบสอง กระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณระดับใหม่ แม้จะมีความท้าทายจากดาวพุธ โคจรถอยหลัง แต่ก็เป็นโอกาสในการสะสางอดีต ปรับสมดุลพลังงาน และเปิดรับความจริงในมิติที่ห้า การก้าวข้ามผ่านความสับสน เข้าสู่ความชัดเจน และการเชื่อมต่อกับพลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คือหัวใจสำคัญของการขึ้นสู่สวรรค์ในยุคนี้ แง่คิด เปิดรับการเปลี่ยนแปลง ธันวาคมนำมาซึ่งพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง จงยืดหยุ่น และพร้อมรับมือกับความท้าทาย เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ เสียงภายในของคุณจะนำทางคุณ และจงไว้วางใจในสัญชาตญาณ ฝึกฝนความกตัญญู ความกตัญญูเป็นพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จงขอบคุณในทุกสิ่งที่คุณมี ปล่อยวางอดีต อดีตเป็นเพียงบทเรียน จงปลดปล่อยตัวเองจากความเชื่อ และรูปแบบพฤติกรรมเก่าๆ โอบกอดความรัก ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คือพลังแห่งการเยียวยา จงรักตัวเองและผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข โดย Ascension LightWorkers Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ